ผิวเป็นผิวดูสุขภาพดีเกลี่ยง่าย งอนแบบ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็มาเจอแจ๊ส JazziiMe รีวิวก่อนทิ้ง EP 2 นะคะ สำหรับ EP นี้ค่ะก็จะเป็น cosmetic ทั้งหมดซึ่งเท่าที่ดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลิปสติก มีไม่เยอะมาก แต่ก็เดี๋ยวไปดูกัน ตัวแรกขอเริ่มที่รองพื้นกันก่อนเลย Urban Decay ตัวนี้นะคะ All Nighter Waterproof Long Wear Liquid Foundation นะคะ เขาจะให้ finish ที่แบบเป็น full coverage เป็น matte แล้วก็เหมาะกับคนผิวมัน ตัวนี้ถ้าใครที่ชอบความ matte มากๆ คุมมันมากๆ ไปเลยไปซื้อ แต่ว่าต้องลงผิวดีๆ ไม่งั้นอาจจะทำให้เป็นคราบได้ แต่คุมมันปัง ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวรองพื้นของ L'Oreal Infallible 24 Hour Fresh Wear Foundation นะคะ ให้ผิว matte เหมือนกัน คุมมันดีเหมือนกัน ราคาไม่แพงใช้ได้ดี ส่วนตัวแจ๊สเวลาแต่งหน้าจะไม่ค่อยชอบ matte มาก เพราะฉะนั้นแจ๊สก็จะมีตัวมาผสม ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนื้อเขาอาจจะเหลวๆ ถ้าจะใช้เดี่ยวๆนะ เหมาะกับช่วงที่ผิวไม่ค่อยมีปัญหามาก ผิวมันจะแบบผิวเป็นผิว ดูสุขภาพดี ดู glow แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะแจ๊จะเอามาใช้2ตัวนี้คู่กัน เพราะว่าตัวนี้ matte คุมมัน ตัวนี้ glow ซึ่งถ้าจะใช้ตัวนี้เดี่ยวๆ บางทีอาจจะแบบมัน glow เกินไป แจ๊ก็เลยเอาตัวนี้มาเบรกไว้ พอใช้ด้วยกันแล้วแบบดีทนทั้งวัน พูดง่ายว่าผิวสุขภาพดีผิวเป็นผิวอะไปลองเนาะซื้อ ถ้าจะซื้อแนะนำให้ซื้อคู่กัน แต่ว่าถ้าใครผิวดีอยู่แล้วก็ซื้ออันนี้อันเดียว โอเค ขอพูดถึงตัวมาสคาร่าบ้าง บอกเลยว่ามาสคาร่าที่ใช้มาไม่มีตัวไหนที่แจ๊ดอะชอบ เพราะว่าใช้แล้วมันเป็นแพนด้าตลอด แต่ก็จะมีตัวที่ใช้แล้วมันโอเคแพนด้าไม่มาก แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าปลื้มมาก เพราะว่าแจ๊ดเป็นคนปัดขนตาแล้วแบบขนตามันไม่งอนอะถึงแม้ว่าเราจะดัดงอนแล้วอะแต่แจ๊ดปัดเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยงอนอะแต่ตัวเนี้ยช่วยแจ๊ดมาก เป็นมาสคาร่าจากฟลอมาตอนเข้าช็อปไปอะแจ๊ดตั้งใจจะไปดูพวก รองพื้นอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่เขาอะแนะนำตัวนี้แจ๊ดก็ตอนแรกจะไม่เอา แล้วเขาก็เอามาปัดให้ ที่ชอบมากก็คือแบบน้องเขาอะตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นใช่ป่าวว่ามันจะมีปุ่มอยู่ มันเป็นมอเตอร์ เป็นมาสคาร่าที่แบบพอเรากดเข้าไปอะกดปุ๊บ แล้วตัวแปรงอะมันจะปั่น มันจะแบบเหมือนปั่นขึ้นไป แล้วทำให้แบบขนตาเราได้ปัดตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องแบบอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องอย่างเงี้ย คือแค่กดมันก็จะหมุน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 แต่ตอนนี้แบตมันหมดแล้วอะแจ๊ดพยายามหาซื้อถ่านแต่ก็หาไม่เจออะไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนถึงแม้ว่าน้องมัสคาร่าจะหมดแล้วแต่แจ๊ดก็ยังอยากใช้แปรงอยู่เพราะว่าไม่ต้องเปลืองแรง เป็นคนขี้เกียจปัดไงก็เลยต้องมีเทคโนโลยีมาช่วยแต่ถามว่าตัวนี้เป็นแพนด้าไหมก็ยังเป็นอยู่นะแต่ว่าก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือแบบขนตางอนมากงอนแบบ ปังอะต่อมาจะเป็นบรัชซึ่งอันเนี้ยที่มารีวิวจะมีแต่ของ 4U2 ฝั่งนี้เป็นครีมบรัชส่วนฝั่งนี้เป็น powder brush
3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너
ของ 4U2 อ่ะเขาจะดีตรงที่ว่าเม็ดสีชัดติดทนแจ๊ดอ่ะจะชอบใช้ครีมบลัชมากกว่าเพราะว่าครีมบลัชเขาอ่ะสีมันไม่แบบแดงจนเกินไปอ่ะดูดิ ใช้จนแบบ ฮิตแพนแล้วอะตัวนี้ซื้อมาก็ใช้นะแต่ว่าใช้ไม่หมดแค่เราปัดนิดเดียวมันก็แดงแล้วอะคือมันแดงมากเพราะฉะนั้นต้องคุมมือคุมน้ำหนักให้มันดีๆแต่ติดทนมากเลยนะของ For You Too อะแล้วราคาคือแบบดีมากน้องๆนักศึกษาคือไปซื้อตามได้ไปซื้อได้ใช้ได้และคิดว่าน้องๆก็คงใช้กันอยู่แล้วเพราะว่าราคาดีน่ารักดีไซน์สวยแล้วก็ดูเกาหลีเกาหลีน่ารักมาก ต่อไปก็จะเป็นลิปสติกมีอยู่ประมาณ 7 แท่งที่เอามารีวิววันนี้นะคะเริ่มที่อิปแซงนะคะจะเป็นสีโหจำชื่อสีไม่ได้แล้วอะแต่เป็นสีชมพู
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어.
คือใช้หมดแบบหมดจริงๆอะอันเนี้ยคือหมุนไม่ขึ้นแล้วอะชอบเพราะว่าค่อนข้างทนแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วสีเนี้ยเป็นสีที่แบบใช้แล้วหน้าสว่างสีสวยเป็นสีชมพูชมพูเลยชมพูแบบชมพูอะดีมากๆตัวนี้ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเป็นของแบรนด์อะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์มอลลี่เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าเป็นมอลลี่นะคะ
서 ing just ing.
ตัวนี้จะมีกลิ่นช็อกโกแลต สีเป็นชมพูกลีบบัวตุ่นๆหน่อยสีน้องเขาสวยดีแต่ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่าต่อมาก็เป็นตัว lip marker ของ 3CE สไตล์นันดานะคะ สีที่จะซื้อมาก็จะเป็นสี red กับ raspberry pink มันจะมีความเป็นติ้นๆน่ะทุกคนแล้วก็ใช้ดีมากถ้าเป็นสีแดงอ่ะมันจะเป็นสีประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะ นี่ มันจะเป็นออกแดงๆส้มๆแล้วก็มันจะให้ความแดงแบบมันเป็นแดงที่แดงแดงเกาหลีอ่ะใช้ตอนที่ใช้แบบทาทับชั้นเดียวก็จะดูจุบุจุบุนิดนึง ส่วนอันนี้เป็นสี raspberry pink ก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะ มันติดทนเพราะว่ามันเป็นติ้นอ่ะมันจะมีความแบบถึงแม้ว่ามันจะหลุดไปบ้างแต่ว่ามันก็จะยังมีสีที่มันเป็นติ้นๆของมันอยู่ที่ติดอยู่ที่ปากเราทำให้ติดนานอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นลิปของ 4U2 4U2 อีกแล้ว เพราะว่ามีค่อนข้างเยอะ ตัวนี้จะเป็น Love Me Harder 2 นะคะ เป็นสี Glam Slam เบอร์ 28 จริงๆจะซื้อพร้อมกับอีกสีหนึ่งที่มันเป็นสีแดง แดงอิดอิดตัวนี้จะเป็นสีส้มอุ้ยจะเป็นสีส้มอิด จะเป็นสีแบบประมาณนี้ ทาสีนี้สวยมาก ทาเดี่ยวก็สวย ทาแบบเบลอๆก็สวย แล้วก็สีแดงอีกสีหนึ่งก็เป็นสีแดงอิดๆสวยเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ทน matte ติดนานราคาดี อีก 2 ตัวก็จะเป็นตัวของ NYX หรือว่า NYX นะคะ ซึ่งสีเหมือนกันเลยอะแต่ตัวนี้จะมีความชมพูมากกว่า ตัวนี้จะมีความนูดมากกว่า ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมๆ ตัวนี้ไม่มีกลิ่น เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกลิ่นเคมี สีก็จะคือสีแบบนูดแบบนูดมาก นูดแบบนูดจริงๆ มันจะมี กลิ่นมันเป็นเคมีจริงๆนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบทา ไม่ค่อยหยิบมาทาเท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่นมันเป็นเคมี ไม่อยากให้มันมีกลิ่นเคมีบนปากเรา อย่างน้อยขอมีกลิ่นหอมๆนิดนึง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นรุ่น Powder Puff นะคะ หัวมันจะเป็นแบบนี้ เป็นพับๆปุยๆ แล้วเวลาเราจะใช้เราก็แค่บีบมันออกมานิดหน่อยนิดหน่อยนะ แล้วก็แบบถูมัน มันก็มีความเนี่ยเห็นว่ามันสีมันจะชมพูมากกว่า โอ้ เพิ่งรู้เนาะว่าส่วนใหญ่ลิปที่ใช้จะค่อนข้างออก matte ทั้งนั้นเลยอะยกเว้น 3CE เท่านั้นที่เป็น tint ๆหน่อยดูเบาสบาย ต่อไปเป็นเครื่องสำอางจาก H&M ค่ะ ตอนนั้นซื้อที่ตุรกีเหมือนกัน เพราะว่าเครื่องสำอาง H&M ตอนนั้นมันยังไม่เข้าไทย ด้านนี้จะเป็น highlighter นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น bronzing powder แจ๊จะใช้ highlighter มากกว่า แต่ว่าไม่ได้ใช้ครบทุกสีเนาะ จะใช้แค่สีนี้ สีเดียว วันนี้ก็ใช้ดั้งจมูก กระจับปากข้างๆนี่คาง จะใช้สีนี้เยอะที่สุด เพราะว่าสีอื่นไม่รู้ว่าจะใช้ตรงไหน มันใช้อยู่ได้อยู่แค่สีเดียวเองอะสำหรับแจนนะ แต่คนอื่นอาจจะชอบมากกว่านี้ แต่จะคิดว่าเครื่องสำอาง H&M เขายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็รอดูว่าเขาจะพัฒนาต่อไปอีกหรือเปล่า ต่อไปเป็น bronzing powder นะคะ ก็ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ทุกตัวผสมผสมกัน bronzer shading แล้วแต่ว่าแบบจะใช้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะมี 3 สีมาให้เลย อันนี้สีอ่อนหน่อย อันนี้สีกลาง อันนี้สีเข้มหน่อย ส่วนใหญ่บางทีสีเข้มจะเอามาใช้เป็น อายแชโดว์ด้วย แต่ก็ยังเฉยๆนะ มีตัวอื่นที่โอเคกว่า และนี่ตอนนี้ก็คือจบรีวิวก่อนทิ้ง EP 2 ไปแล้วนะคะ ครั้งหน้าก็น่าจะมาเป็นแบบทีละตัว 2 ตัวละไม่ได้มาแบบเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เคลียร์ของไปนานมากๆ ก็เลยมีของมารีวิวเยอะหน่อย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JazziiMe ด้วยนะ
비동사 플러스 ing.